ที่นี่สินะที่เขาติดใบประกาศว่ารับสมัครพนักงานเพิ่ม เอาล่ะ เหลือสองสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะเปิดเทอม ฉันจะต้องทำงานที่นี่ให้ได้ ไปกัน ตื้อดือ อ้าว คนไปไหนหมด อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เอ่อ สวัสดีค่ะคุณพี่ คือว่าหนู หนูมาสมัครงานค่ะ <laughs> เห็น
อ๋อสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นป้าย
ตำแหน่งอะไรเหรอ
เอ่อ พาร์ทไทม์ค่ะพี่
อ๋อพาร์ทไทม์เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามอ่าเจ้าของให้ก่อน
ได้ค่ะ
รอสักครู่นะ
ได้ค่ะ อืม ขอเดินดูร้านสักหน่อยละกัน อู้ ของเล่นเต็มเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แถวนี้มีประกาศคนหายด้วยนะเหรอ นี่ แถวนี้
น้อง
อะ คะ
โอเคผู้จัดการร้านรับอยู่นะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าน้องจะได้เป็นกะดึกนะ
เอ่อ กะกะดึกเหรอคะ
ใช่แล้ว
เออ เออได้ได้ค่ะพี่ ได้ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันที่ร้านตอนหนึ่งทุ่มนะ เดี๋ยวพี่จะรออยู่หน้าร้าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ได้งานแล้วเพื่อนๆ กลับบ้านไปนอนเอาแรงก่อนละกัน โอเค ตอนนี้ฉันก็มาถึงแล้ว บรรยากาศมัน เปลี่ยวๆยังไงก็ไม่รู้ น่ากลัวชอบกลแฮะ หูย ขยะ อย่าบอกนะฉันต้องเป็นคนมาเคลียร์เนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ ชื่อเฟราลินค่ะ
โอเคทำงานทำงานวันแรกเนาะเดี๋ยวพี่สอนงานให้นะ
ได้ค่ะ
มามามา
ไปกันเลย
เข้าร้านกัน
โอ้ บรรยากาศตอนกลางคืน อย่างน้อยในนี้ก็น่ากลัวน้อยกว่าข้างนอก
มามาตอกบัตรก่อน
ได้ค่ะ
ตามพี่มาเลย
ตรงไหนคะพี่
นี่ตรงนี้เลย
โอเคค่ะ ติด เรียบร้อยค่ะ
มา
ไปกันเลย มาแล้วค่ะพี่
งานแรกของเราคือ
โอ้
เอาของไปไว้ในเคาน์เตอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาของขึ้นชั้น
ได้ค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ
ไปมาช่วยกัน เอาของขึ้นชั้น
ชุบ ชั้นไหนคะ
นี่ชั้นชั้นเก็บของ
อ่า
ชั้นสินค้า
สบายมาก ลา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  โอ้ โซนนี้คือล่อตาล่อใจเด็กมากอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่สิ เมื่อเช้านี้ฉันเจอป้ายนี้นี่นา แถวนี้มีคนหายเหรอเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย โอเค ตรงนี้ โอ้ มีเฮอร์ชี่ด้วย โอ้ เดี๋ยวนะ ช็อกโกแลต Roblox พี่คะ พี่เคยกินช็อกโกแลต Roblox ปะ
ไม่ไม่เคย
<laughs> โอเค ตรงไหนอีกคะเนี่ย อืม อีกตรงนึงอยู่ที่ อ่า อยู่ตรงนี้เอง ด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ซะด้วยสิ จะถามพี่เขาก็ไม่กล้า เดี๋ยวว่าสอนงานไม่รู้เรื่องอีก เออพี่คะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
อู้
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องน้องเห็นฝุ่นตรงนี้ไหม
เอ้ยเอ้ย มาแต่ไหนคะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้
เอ้ยเดี๋ยวนะ หนูว่ารองเท้าหนูก็สะอาดนะคะ เอ้ยอะพี่คะมีคนมาเติมน้ำมัน
ฮะ
อ้าว ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้เติม
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้เติม โอเค
โอเคเราต้องทำความสะอาดร้านนะก่อนที่เจ้านายจะมา
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่
ไปเอาไปเอาไม้กวาดอยู่ไอ้ตรงห้องที่เราตอกบัตรอะ
ได้ค่ะ ไปเอาไม้กวาดอยู่ตรงที่ห้องที่เราตอกบัตร
ไปมาเลย
เฮ้ย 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 อันแน่ พี่ แกล้งหนูใช่ป่ะเมื่อกี้
อะไรเหรอ
รับน้องเหรอ
ไม่นะพี่พี่อยู่เคาน์เตอร์นะ
แหม ไม่ต้องเลยตุ๊กตาสมจริงมาก
ไม่ไม่พี่ยืนอยู่ตรงนี้เลยพี่ไม่ได้ทำ
ถูก ไม่เชื่อหรอก แกล้งหนูชัวร์ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะ มาแล้วค่ะพี่
ทำความสะอาดเลย
อุ้ย เหมือนขี้วัวแถวบ้านหนูเลยค่ะพี่ <laughs>
ใครเอาวัวมาปล่อยในร้าน
เออ ไม่ใช่หนูแน่นอน โอ้ย เห็นตรงนี้ทีไรแล้วใจไม่ดีทุกทีเลยอะ โคลนมันเปรอะจริงๆนะคะเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยว่าเป็นรองเท้าตัวเองหรือเปล่า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่า
วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอก
ค่ะ
พี่พี่พี่บอกก่อนนะว่าพี่เข้ากะกลางคืนวันแรก
อ้าว อ้าว จะงั้น พี่
จริง
เอ๊ะ ตรงนั้นมีโน้ตอะไรติดไว้คะ
ๆอ้าวลูกค้ามาหรือเปล่า
อุ๊ไหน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 
นี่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 มาเติมน้ำมันมา
ได้ค่ะ เติมไงอะพี่ <laughs>
มาเดี๋ยวพี่เติมเอง
โอเค
ลูกค้าเติมอะไรดีครับ
เอาเก้าห้าเต็มถังน้อง
โอเคครับปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยเออขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไปแล้ว
ขยะร้านเราเยอะนะคะเนี่ย
โอเคต่อไปไปทำความสะอาดห้องน้ำกันมา
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ่า โอเคค่ะ อุ้ย อีพี่ พี่โอ้โห
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอ โอเคพี่เป็นสุภาพบุรุษมากเดี๋ยวหนูจะยืนดู จัดการเลยพี่
ชิบ
โอ้สะอาดมากภายในพริบตาพี่สุดยอด
แน่นอน
<laughs> อุ้ยตกใจ อุ้ย หนูมาแล้วอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะพี่เสียงอะไรอะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เสียงอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยอุ้ยพี่หนูกลัว
พี่ไม่รู้พี่มายืนอยู่เคาน์เตอร์แล้ว
<laughs> พี่ได้ยินเสียงไหมอะ
<laughs> ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยอื้อหือบรรยากาศมัน วังเวงชอบกลเนาะพี่เนาะ
นี่แหละมาวันมาวันแรกก็จะอย่างนี้แหละ
โอเค หนูเริ่มขนลุกแล้วเนี่ย อุ้ยมีคนมา
อุ้ย ลูกค้ามา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ลูกค้ารับอะไรดีครับ อู้
อืม
ลูกค้าน่ากลัวมาก
อืมคือลุงกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างแบบอืม อืมน่าสนใจอืม สวัสดีค่ะคุณลุงรับอะไรดีคะ ลุงกำลังมองหาแบบว่าแบบว่าหนังสือที่มันมีสาวๆสวยๆขอแบบขาวๆ <laughs> ได้ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหมันมันสะอับสะบะละหึ่มมากเลยน้องอือหือ ทอนตังค์ให้ลุงก่อนนะคะอืมขอบใจมากหนูเดี๋ยวลุงมาอุดหนุนใหม่นะ อุ้ย ทำไมคุณลุงเมื่อกี้น่ากลัวจังอะพี่
ลุงน่าจะเสพเยอะเกินไป
โอ้เสพ เสพนิตยสาร
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ลุงเมื่อกี้หน้าตาเหมือนพ่อมดเลยอะพี่คิดเหมือนหนูไหม
เหมือนจริง
ใส่หมวกเหมือนพ่อมดเลย
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เอาขยะไปทิ้ง
ได้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ยึบได้แล้วค่ะพี่
ไปเอาขยะไปทิ้งกัน
ได้เลย อืมเอาขยะไปทิ้งตรงไหนอะ
อุ้ย ใครนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ช่วยด้วยพี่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 
ไม่รู้ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ใครอะ
อุ๊ยตกใจหน้าพี่
เอา
อุ้ย
โอเคโอเคไม่ไม่มีใครละไป
พี่หนูไม่หนูไม่กล้าไปแล้วอะ
มามามาเดี๋ยวพี่พาไป
เพื่อพี่เมื่อกี้อะไรอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทางใครอะอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้โห
ข้ามถนนไป
พี่พี่พี่มากับหนูได้ไหม
โอเคโอเคป่ะ
เฮ้ยหนูกลัวหนูกลัว
ไม่อยู่แล้วเข้าไปเดียวโอ้
พี่ พี่แกล้งหนูหรือเปล่าอะทำไมไฟดับ
ร้านไฟดับอะ
อืม มาวันแรกก็โดนรับน้องเลยเรา
โอเคเราต้องไป
เออ
ที่เครื่องปั่นไฟนะ
เครื่องปั่นไฟค่ะ
อยู่ตรงไหนเนาะ
หลังร้านป่ะพี่หนูเห็นมีตู้เหมือนตู้โทรศัพท์เลย
โอเคโอเค
พี่พี่ทำงานอยู่ที่นี่จริงไหม เสร็จยังพี่มันน่ากลัว
โอเคไฟติดยังอ่ะ
เดี๋ยวหนูดูให้นะ ติดแล้วค่ะพี่ติดแล้ว
โอเค
พี่เอา กำลังจะบอกว่าพี่หาย เดี๋ยวหนูดูให้นะคะว่ามีลูกค้ามาซื้ออะไรหรือเปล่า วิ เหมือนจะมีนะพี่นะ ใช่ไหมอะ วิมีมีจริงๆพี่ เขามาเติมน้ำมัน
ลูกค้ามาเหรอ
ใช่ค่ะ มากับหนูเร็ว หนูกลัว สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ อืม น้อง เก้าห้าพี่เต็มถังไวๆเลย ได้ค่ะ ดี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  เสร็จแล้วค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เฮ้ย พี่ทำไมไม่ออกมา
พี่ต้องปล่อยให้น้องเรียนรู้งานนะ
โห เรียนรู้งานกับไอ้ตัวตุ๊กตาเมื่อกี้นะ
ใช่
แน่ แสดงว่าเป็นของพี่ใช่ปะ ว่าแล้วพี่ต้องแกล้งหนูแน่ๆ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ได้แกล้ง
พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำ ทำไมร้านเราสกปรกจังอะ อุ้ย
มามาเรามาเช็ดกระจกกันเถอะ
อื้อหือ
ใครมาทำอะไรไว้เนี่ย
วันมาวันแรกค่อนข้างหนักเลยนะเนี่ย โอเคค่ะพี่หนูมาละ
น้องไปทางนู้นเลยเช็ดทางนู้น
โอเคค่ะ เช็ดทางนี้แล้วกัน ดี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 อ่า สะอาดแล้ว ลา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 พี่อย่าไปไกลจากหนูนะ เอ้ย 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 โอ้โห
อะไรอ่ะ
พี่ พี่หนูอยากกลับบ้าน พี่ หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งทิ้งพี่สิ
พี่ หนูหนู
ปะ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 กลับเข้าไปในร้าน
พี่ฟังหนูก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
เมื่อกี้หนู หนูเห็นไอ้ตุ๊กตาที่มันยืนอยู่สูงๆที่เราเห็น พี่แกล้งหนูใช่ไหม
พี่ไม่ได้แกล้งมันมีแค่เราสองคนนะ
แล้วก็รถอีกหนึ่งคัน
ที่อยู่ในร้านอะ
ลูกค้ามาพี่
โอเคลูกค้ามา ลูกค้ารับอะไรดีจ้า
สวัสดีครับ
รับอะไรดีจ้า
ลูกค้ารับอะไรดีครับ ฉันว่านะพี่เขาต้องแกล้งฉันแน่ๆเลย แต่ว่าคนอะไรจะแกล้งได้ ตรงจังหวะอะไรขนาดนั้น ทั้งๆที่ยืนอยู่ข้างหลังเราแท้ๆ ต้องเป็นการเตรียมฉากแน่เลย ลูกค้ามาละ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีจ้า เอ่อ ช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี อยากจะดื่มอะไรที่มันสดชื่นและก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นนะจ้า อ๋อ งั้นรับเป็นโซดาไหมคะ โซดา มะนาวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ นี่ นี่จ้า ขอบคุณค่ะ รับสามกระป๋องนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห อุ้ย เออ พี่
มีอะไรเหรอ
พี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูว่าหนูตาฝาดแน่เลยอะ
อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
เมื่อกี้หน้าตาลูกค้าอยู่ดีๆก็หน้าดำ แล้วก็สีแหยยิ้มฟันแหลมมากเลยอะ อุ้ย หนูว่าหนูตาฝาด หนูว่าหนูเจอไอ้ตุ๊กตาที่เอามาแกล้งหนูนั่นแหละ
อะไรตุ๊กตาอะไรพี่ยังไม่เอา
อุ้ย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  อะไรอุ้ย
เกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เออทำไงอะพี่
น้อง
อะไร
ไปไปไปหยิบปืนตรงเคาน์เตอร์เลย
ฮะ หนูหนูหยิบแล้วหยิบแล้วพี่ยังไงอะ
หยิบเลยหยิบเลย
อะไรอะ ที่ไหน ที่ไหน
น่าจะหน้าร้าน
หน้าร้าน หน้าร้านเหรอ
ระวังนะ
อะไรอะ พี่โจรเหรอ อะไรอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยมันมาแล้วหนูเห็นแล้วพี่
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่หนูหนูยิงตัวอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ เออ
เฮ้ย
เออ
นี่ตัวอะไร
นี่พี่
ตัวอะไร
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ตัวอะไรนี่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 
พี่ เดี๋ยวนะ อุ๊ย นี่ใช่ไหมตุ๊กตาที่พี่แกล้งหนูหนูว่าแล้วพี่ต้องแกล้งหนู
นี่มันไม่ใช่ตุ๊กตาน้อง
เออ เอออะไรนะ
นี่คือผีน้อง
ฮะ พี่คิดว่าหนูเป็นเด็กเหรอ
ใช่แล้ว
โอ๊ยหนูกลับบ้านดีกว่าเรื่องอะไรไร้สาระหนูหนูลาออก หนูไปแล้วพี่
น้อง น้องอย่าพึ่ง
อะไร
น้องรู้ไหมว่า ใครคนคือผี
ใครอะ
พี่เอง
ไม่ได้นะไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยขึ้นช้ามากโอ้โหตายตายก่อน อุ้ย